ผลการออกเลขรางวัลหวยลาวสามัคคี งวดวันอาทิตย์ที่ยี่สิบสองกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รางวัลเลขสองตัวล่าง เลขที่ออก แปดหนึ่ง แปดหนึ่ง รางวัลเลขสองตัวบน เลขที่ออก เจ็ดสาม เจ็ดสาม รางวัลเลขสามตัวบน เลขที่ออก หนึ่งเจ็ดสาม หนึ่งเจ็ดสาม รางวัลเลขห้าตัว เลขที่ออก เก้าแปด หนึ่งเจ็ดสาม เก้าแปด หนึ่งเจ็ดสาม นี่ก็เป็นผลการรางวัลหวยลาวสามัคคี งวดวันอาทิตย์ที่ยี่สิบสองกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โชคดีมีชัยกันทุกท่านนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากไว้นะครับ ซับสไครบ์ติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ หากท่านชอบกดไลค์ หากถูกใจกดแชร์ แชร์กันออกไปเยอะนะครับ ท่านผู้ชมแฟนคลับทุกท่าน ขอบพระคุณทุกท่าน ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชม และเป็นกำลังแรงใจ แล้วพบกันใหม่ครับ กับผลหวยลาวสามัคคีในวันพรุ่งนี้ สำหรับมื้อนี้นะครับ สวัสดีครับ